โรงเรียนท่าแร่ศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสาม ข้อมูลเบื้องต้น โรงเรียนท่าแร่ศึกษา ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบห้า หมู่ สี่ บ้านหนองบัวทอง ตำบลท่าแร่ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร มีเนื้อที่ ห้าสิบแปด ไร่ หนึ่งงาน หกสิบหก ตารางวา เปิดสอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนท่าแร่ศึกษา รับนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ คือตำบลท่าแร่ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ตำบลบ้านแป้น ตำบลนาแก้ว อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร
ปัจจุบันมีนักเรียน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คน บริหารจัดการโดย สิบเอกเกษมศักดิ์ ทองสุ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวรพิษ อินทิราช รองผู้อำนวยการโรงเรียน ครู ยี่สิบเก้า คน และครูธุรการ หนึ่ง คน
อัตลักษณ์ สุภาพเรียบร้อยและสง่างาม เอกลักษณ์ พุทธคริสต์เป็นหนึ่งเดียว วิสัยทัศน์โรงเรียนท่าแร่ศึกษา
โรงเรียนท่าแร่ศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีจิตสาธารณะ ก้าวทันเทคโนโลยี น้อมนำศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ศิลปวัฒนธรรม และรักสิ่งแวดล้อม
รางวัลระดับเหรียญเงิน ผลงานหนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับภูมิภาค เรื่องฟาร์มไส้เดือน โรงเรียนท่าแร่ศึกษาประชารัฐ นวัตกรรมเพื่อคุณภาพชีวิตและสังคมที่ยั่งยืน โดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศการประกวด โอท็อป จูเนียร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับประเทศ โดยกรมพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย รางวัลระดับเหรียญทอง ผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับภูมิภาค เรื่องฟาร์มไส้เดือน โรงเรียนท่าแร่ศึกษาประชารัฐ นวัตกรรมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน โดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดแข่งขันการแสดงมายากล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนผ่านการประเมินโครงการโรงเรียนสีขาวระดับเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และรับการประเมินระดับทอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนท่าแร่ศึกษา ผ่านการประเมินโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนปลอดบุหรี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชมรมกลุ่มไส้เดือนตัวน้อย ได้รับรางวัลความยั่งยืน สู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ โดยกรมพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย